สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel ไทยนิวส์เอเชีย กับดิฉันศศิชารัตนถาวรค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กระทรวงมหาดไทย จัดทำเหรียญที่ระลึกเพื่อมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อจัดทำเหรียญที่ระลึก พระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสิ้น 277,000 คนทั่วประเทศ นายอนุทินกล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยเล็งเห็นถึงความเสียสละของนักปกครองท้องที่ ซึ่งประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลใกล้ชิดประชาชนทั่วประเทศ เพื่อเป็นเกียรติอันสูงส่ง เป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนแสดงพลังความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กระทรวงมหาดไทยจึงได้จัดทำเหรียญที่ระลึกพระราชทาน โดยมีลักษณะเป็นเหรียญโลหะ รูปทรงเสมา น้ำหนักเหรียญ 10 กรัม ขนาดความสูง 3.6 เซนติเมตร กว้าง 3 เซนติเมตร ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศ นายทหารพิเศษมหาดเล็กรักษาพระองค์ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายคล้องจุลจอมเกล้า ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เบื้องล่างมีข้อความว่าพระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยการขอพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญที่ระลึกในครั้งนี้ กระทรวงมหาดไทยกำหนดจัดพิธีมอบเหรียญพระราชทาน ในวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคม 2567 ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี และกระจายผ่านนายอำเภอทั่วประเทศ เพื่อนำเหรียญที่ระลึกดังกล่าว ไปมอบให้ถึงมือนักปกครองท้องที่ เนื่องในโอกาสครบรอบ 132 ปี วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน คนของราชารากฐานของแผ่นดิน ในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมอีกครั้งหนึ่ง สามารถติดตามข่าวสารการมอบเหรียญพระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ ตลอดจนผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2567 ได้ทางเว็บไซต์ www.kamnanpuyaiban.com ค่ะ มาติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะวันนี้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะไปตรวจงานนะคะแล้วก็ชื่นชมว่าตำรวจนั้นทำงานอย่างมืออาชีพไม่สะทกสะท้านแม้ว่าจะมีคนมาเบียดเบียนแบบไม่ถูกกฎหมายก็ตามและยืนยันว่าตัวเองก็จะไม่ยอมด้วยนะคะถ้าหากว่าใครนำชื่อนายกเศรษฐาไปแอบอ้างค่ะ วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเมื่อเดินทางไปถึงนายกก็ไปตรวจแถวกองเกียรติยศโดยมีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้การต้อนรับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมศูนย์ Real Time Crime Center ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมอาชญากรรมแบบ Real Time พร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานก่อนที่จะกล่าวมอบนโยบายว่าขอชื่นชมขอบเขตการทำงานและความซื่อสัตย์สุจริตที่ทำงานเป็นมืออาชีพไม่สะทกสะท้านต่อการมาขอร้องอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมีหน่วยงานหลายหน่วยงานอาจจะมาเบียดเบียนหรือว่าขอร้องแต่ตำรวจสอบสวนกลางนั้นตนมั่นใจและติดตามมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกแล้วนะคะว่าเป็นหน่วยงานที่ยึดมั่นในหลักการเรื่องที่รายงานมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลทำให้การทำงานด้วยกระดาษนั้นน้อยลงและการให้บริการพี่น้องประชาชนก็รวดเร็วถือว่าเป็นหัวใจหลักของทุกหน่วยงานซึ่งปัจจุบันโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องดิจิทัลเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้สนับสนุนทุกด้านรวมไปถึงเรื่องของ National CCTV เป็นเรื่องที่ดูอยู่ด้วยก็เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรครอบคลุมในหลายมิติ นายกยังอยากขอให้นโยบายหากทางตำรวจสอบสวนกลางนั้นสามารถเริ่มได้ก็เริ่มของตัวเองไปก่อนเลยหรือว่าจะไปรวมแบบหน่วยงานอื่นๆกระทรวงทบวงกรมอะไรก็ตามแต่นะคะซึ่งยังไม่เกิดขึ้นเราจะใช้แค่กรุงเทพไปก่อนซึ่งรัฐบาลยินดีสนับสนุนเรื่องงบประมาณจะเป็นการควบรวมกับทุกหน่วยงานเข้ามาทำให้ข้อมูลของเรานั้นฉับพลันรวดเร็วแล้วก็ติดตามผู้ก่ออาชญากรรมได้เร็วยิ่งขึ้นหน่วยงานนี้มีความคล่องตัวเป็นหน่วยงานที่เป็นมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนมาโดยตลอดเรื่องนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ และเรื่องหลักๆที่นายกทราบมาก็ขอชื่นชมและยินดีที่มาในวันนี้เนี่ยถือว่าตำรวจสอบสวนกลางนั้นเป็นหน่วยงานที่ สามารถดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลางมืออาชีพซื่อสัตย์สุจริตเป็นโอกาสดีที่สื่อมวลชนนั้นจะได้มารับฟังการนำเสนอเรื่องการทำงานทั้งในอดีตและปัจจุบันด้วยนะคะจะได้นำไปเสนอข่าวเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบกันต่อไป ส่วนปัญหาประเทศชาติที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทั้งหลายก็เชื่อว่าพวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีการพัฒนาโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็พูดคุยกับผู้บัญชาการในหลายวาระที่เจอกันทราบกันดีว่ามีการส่งคนไปอบรมและศึกษาเรื่องยุทโธปกรณ์ระบบต่างๆก็อยากจะให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในแง่ของบุคลากรมีคุณภาพดีอยู่แล้วส่วนอุปกรณ์เครื่องมือถือเป็นเรื่องสำคัญค่ะหน่วยงานที่ท่านดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงแล้วก็อีกหลายหน่วยงานถือว่าสำคัญเป็นหน่วยงานหลักของประเทศชาติเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าตำรวจสอบสวนกลางนั้นมีบุคลากรตั้ง 8,000 กว่านายนะคะก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ใหญ่มากๆแน่นอนว่าเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากจะพูดกันแต่ก็ต้องมาพูดก็คือเรื่องของแรงกดดันทางด้านการเมืองหรือการที่จะมาก้าวก่ายก็มีเยอะเหมือนกันในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐาบอกว่าไม่ยอมเลยต้องยืนยันต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนคดีต่างๆที่มีการนำเสนอมาโดยส่วนตัวเชื่อว่ามีการก้าวก่ายกันเยอะแต่ผมขอเป็นกำลังใจและยืนยันตรงนี้ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนถ้ามีการเอาชื่อของผมไปอ้างหรือชื่อการเมืองมาอ้างผมไม่ยอมทุกอย่างต้องว่ากันไปตามข้อกฎหมายดำเนินการให้ถึงที่สุดขอให้เป็นองค์กรที่เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ มาดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกันบ้างค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นจะจัดมหกรรมสินค้าราคาถูก 3 เดือนเพื่อลดรายจ่ายให้กับประชาชนนะคะในระหว่างที่รอเงินดิจิทัลคลอดในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
แล้วก็ เราทำได้ทุกจุดในเมืองคุณใช้ศาลากลางจังหวัดได้ กรุงเทพเราขอความร่วมมือเราช่วงนี้ด้วย
กระทรวงพาณิชย์นั้นจะเป็นเจ้าภาพในฐานะหน่วยงานที่มีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจ
12 ตลาดใหญ่ของเขาที่จะเริ่มรถโมบาย
และมีส่วนร่วมในการดำเนินการค้าขายในประเทศ
ในการที่จะตรวจหาทุกห้างสรรพสินค้าทุกส่วน
ก็ได้เรียนนายกรัฐมนตรีแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะร่วมโปรแกรมนี้ได้คุยกัน ร้านค้าออนไลน์ทั้งหมดนะครับ Lazada Shopee อะไรหมดเราได้คุยกันแล้วเราก็จะเริ่มต้นตรงนี้ทั้งหมด
ทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงสาธารณสุขและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน
สำหรับประชาชนในระดับ ชาวชุมชนเนี่ยเราเอาร้านธงฟ้าเป็นรถโมบายเข้าไป
เนื่องจากเห็นแล้วว่าประชาชนนั้นมีความเดือดร้อน
และเราสนับสนุนให้ประชาชนที่อยากจะมีรายได้
จึงขอลดดอกเบี้ยแต่ว่ามีเสียงคัดค้าน
หรือคณะเราเสร็จงานเราจะสรุปให้หมดว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดำเนินการได้ก็คือการจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกและการมีส่วนร่วมในการลดต้นทุนสินค้าทั่วประเทศพร้อมกันหมด
เป้าหมายของเรากำลังจะทำให้กระบวนการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลในประสบความสำเร็จได้ยังไง จะใช้เงินที่เราไปแจกจ่ายที่
ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีโดยจะเริ่ม 20 สิงหาคมถึงประมาณ
ผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอธิบาย ได้ครบถ้วนทางกระบวนการจัดโครงการนี้เสร็จสิ้นทั้งหมด
20 พฤศจิกายนค่ะ ก็จะเปิดตลาดสินค้าราคาถูกและอาจจะถึงขั้นไม่คิดค่าแผงค้าด้วยนะ
นี่คือเรื่องแรก วันที่ 5เนี่ยเป็นขั้นที่ 2 ซึ่ง เรากำลังจัดไทม์ไลน์
ซึ่งเคยทำประสบความสำเร็จมาแล้วในโครงการเชิญ SME ทั่วประเทศ
ให้อยู่ละเอียดก็คือ วันที่ 5 จะเป็นวันที่เราแถลงเรื่องร้านค้า
มาขายของโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ที่จะเข้าร่วมโครงการซึ่งโดยประมาณการเราพูดคร่าวๆก่อนแล้ววันที่
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐนั้นก็มาช่วยกัน
5 ไปแถลงก็คือว่า
เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจตลอด 3 เดือนเพื่อลดรายจ่ายของผู้ประกอบการรายเล็กๆรวมถึงเป็นการลดรายจ่ายของผู้บริโภคด้วยในการซื้อสินค้าราคาถูกโดยเฉพาะของที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เราคิดว่าเราสามารถเอาร้านค้าเข้าระบบ ที่เราเตรียมข้อมูลไว้แล้วตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 2 ล้านกว่าร้านค้านะครับ ซึ่งมีในหลาย ๆส่วนทั้งหมด เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน
คุณภูมิธรรมยังบอกนะคะว่าการทำงาน 3 เดือนนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและบรรเทาภาวะความเดือดร้อนของประชาชน
นะครับ ขององค์กรปกครองท้องถิ่นของมหาดไทยโดยเทพเป็นเงินที่รวมมาจากเริ่มทั้งหมด
ก่อนที่จะเข้าสู่โครงการ Digital Wallet ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ตามที่ได้คาดหวังกันเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวอื่นๆให้ติดตามค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
นะคะเรื่องของ Digital Wallet ก็มีคุณศิริกัญญาเนี่ยค่ะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันตั้งแต่แรกๆเลยก็ยืนยันนะคะว่าอยากให้รัฐบาลนั้นชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจนอย่าทำให้ประชาชนต้องผิดหวังค่ะ นางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการเปิดให้ลงทะเบียน Digital Wallet เมื่อวานนี้เป็นวันแรกบอกว่า เมื่อวานก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะประสบความสำเร็จ
ค่ะก็สำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ
แม้ว่าจะขรุขระหรือว่าช้าไปสักเล็กน้อย
เมื่อวานนี้ก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดี
เนื่องจากคนเข้าไปลงทะเบียนพร้อมๆกันแต่ภาพรวมนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีมีคนลงทะเบียนมาก
แต่ว่าอาจจะมีขลุกขลัก ช้าไปสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าคนเข้าไปลงทะเบียนพร้อม
แต่ว่าตนก็ ขอตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเมื่อวานนั้นเป็นการลงทะเบียน
แล้วก็ถือว่าแต่ว่าก็ในภาพรวมก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะแล้วก็มี
โดยที่ตัวเนื้อหาของโครงการ Digital Wallet
ทะเบียน
ยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อขอมติก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาในข้อกฎหมายหรือไม่
แต่ว่าจุดข้อสังเกต ว่า เมื่อวานนี้เป็นการ ของโครงการ Digital Wallet
นอกจากนี้คุณศิริกัญญายังบอกว่าแต่นี่เป็นแค่ก้าวแรก
เพื่อ
ที่เงินจะถึงมือประชาชน
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า
ยังต้องรอไปอีกอย่างน้อย 5 เดือนเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องจัดการกับความคาดหวังของประชาชน
ในเชิง ไม่ค่ะเพราะว่า มติครม.ครั้งสุดท้ายที่มีการเห็นชอบในหลักการเนี่ย
ที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่เงินยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ต้องตอบคำถามของประชาชนว่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยัง พูดถึงเรื่องของที่มาที่มาจาก
จะได้เงินตามที่คาดหวังหรือเปล่า
อยู่เลยนะคะ
และหากเกิดเหตุการณ์ที่ระบบชำระเงินนั้น
ก็เดี๋ยว กันค่ะ
ไม่สามารถดำเนินการได้ภายในเดือนธันวาคม
ว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่ก้าวแรกนะคะ
ความคาดหวังของประชาชนจะสูงขึ้น
โดยที่ เงินเนี่ย
จนกลายเป็นความผิดหวัง
จะถึงมือประชาชนยังต้องรอไปอีกอย่างน้อย
รัฐบาลก็ต้องให้ความชัดเจนให้รายละเอียดด้วยนะคะ
5 เดือนนะคะ
เมื่อถามว่าเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคม
ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลก็คงจะต้อง จัดการกับความคาดหวังของประชาชนที่วันนี้ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าเงินเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่
จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินโครงการนี้หรือไม่ คุณศิริกัญญาบอกว่าคงไม่ถึงขั้นจะทำให้โครงการหยุดลงนะคะแต่ว่าอาจจะทำให้สะดุดเล็กๆน้อยๆเช่นถ้าหากมีการปรับครม.
นะคะ ในช่วงระหว่างนี้เนี่ย ต้องมีการ ตอบคำถามกับประชาชนว่า สรุปแล้วเนี่ยเงินจะเมื่อไหร่เขาจะได้เงินตามที่
แต่ท้ายที่สุดเชื่อว่าจะเดินหน้าต่อไปได้และตัวคุณศิริกัญญาเองก็เชื่อว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้
รัฐบาลได้ ให้ความหวังเขาไว้หรือเปล่าแล้วการรอคอยค่อนข้างที่จะ
นายกรัฐมนตรีก็จะรอดปลอดภัยและยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ยาวนานสักเล็กน้อยค่ะแล้วถ้าเกิดจะเกิดเหตุการณ์ว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะมีขลุกขลัก ช้าไปสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าคนเข้าไปลงทะเบียนพร้อมๆกันค่ะแล้วก็ถือว่าแต่ว่าก็ในภาพรวมก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะแล้วก็มีคนมาลงทะเบียนค่อนข้างมากค่ะแต่ว่าจุดข้อสังเกตมันก็คือว่าเมื่อวานนี้เป็นการลงทะเบียนโดยที่ ตัวเนื้อหาของโครงการ Digital Wallet เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่ ครม.เพื่อขอมติเลยนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีปัญหาในเชิงข้อกฎหมายอะไรหรือไม่ค่ะเพราะว่ามติครม.ครั้งสุดท้ายที่มีการเห็นชอบในหลักการเนี่ยมันตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังพูดถึงเรื่องของแหล่งที่มาที่มาจากธนาคารธกส.อยู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องรอดูกันค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่ก้าวแรกนะคะ โดยที่ เงินเนี่ยที่จะถึงมือประชาชนยังต้องรอออกไปอีกอย่างน้อย 5 เดือนนะคะก็ต้องบอกว่ารัฐบาลก็คงจะต้องจัดการกับความคาดหวังของประชาชนที่วันนี้ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าเงินเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะในช่วงระหว่างนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการ ตอบคำถามกับประชาชนว่าสรุปแล้วเนี่ยเงินจะได้เมื่อไหร่เขาจะได้เงินตามที่รัฐบาลได้มาให้ความหวังเขาไว้หรือเปล่าแล้วการรอคอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวนานสักเล็กน้อยค่ะแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ระบบชำระเงินไม่สามารถที่จะ เริ่มดำเนินการได้ภายในธันวาคมปีนี้แล้วต้องหลุดไปถึงปีหน้าเนี่ยความคาดหวังของประชาชนก็จะยิ่งสูงขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดกันเป็นความผิดหวังขึ้นมาได้ค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องสร้างความมั่นใจให้ความชัดเจนในรายละเอียดในเรื่องต่างๆด้วยค่ะ
มาดูข่าวสารทางด้านสังคมกันบ้างนะคะตำรวจปคม.ค่ะเบิกตัวอดีตพระครูปลัดปรเมศผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศสามเณรไปฝากขังที่ศาลอาญาโดยเจ้าตัวนั้นสวมเสื้อยืดพุทโธแล้วก็ไม่ยอมตอบ คำถามใดๆกับนักข่าวเลยค่ะ ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะพนักงานสอบสวนก็เบิกตัวนายปรเมศเกษาพรหรือว่าพระครูปลัดปรเมศผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้กระทำอนาจารเด็กอายุยังไม่เกิน15ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะคะแล้วก็ โดยทำให้เด็กนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลอื่นเป็นการกระทำกับผู้สืบสันดานสิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแลผู้อยู่ในความควบคุมตามหน้าที่ราชการหรือผู้อยู่ในความปกครองในความพิทักษ์หรือความอนุบาลนะคะก็เรียกว่าข้อกฎหมายนี้รุนแรงพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
เขาจะเปิดหน้าจอตรงนี้ไว้ยังไง
ซึ่ง เขาเนี่ยถูกจับกุมได้ที่วัดพุทธม
เปิดหน้าจอตรงนี้
งคลนิมิตรถนนพุทธมงคลตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนะคะเท่าที่สังเกตนายประเมศนั้นยังอยู่ในอาการสงบไม่มีท่าทีวิตกกังวลอะไรไม่เห็นว่าจะสวดมนต์หรือมีท่าทีผิดปกติไม่มีญาติหรือว่าคนรู้จักมาติดต่อขอเยี่ยมหรือว่ายื่นขอประกันตัวที่ศาลเหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆซึ่งตำรวจก็จะมาเบิกตัวในเช้านี้เพื่อควบคุมไปฝากขังที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายปริเมศนั้นถูกใส่กุญแจมือสองข้างใช้ผ้าขาวม้าบังเอาไว้นะคะสวมเสื้อคอกลมสีขาวหน้าอกสกรีนคำว่าพุทโธผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายประเมศระหว่างเดินขึ้นไปบนรถนะคะว่ารู้สึกอย่างไรหลับสบายดีหรือเปล่าสวดมนต์หรือเปล่านะคะแล้วก็กระทำความผิดจริงหรือเปล่าแต่ว่าเจ้าตัวไม่ยอมตอบคำถามใดๆเลยก่อนจะเร่งเดินขึ้นไปบนรถพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ส่วนอีกคดีหนึ่งนะคะเรื่องของค้ากามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปียังคงมีให้เห็นค่ะโดยล่าสุดตำรวจปคบ.ก็ไปรวบแม่เล้าค้ากามเด็กอายุ 16 ปีหลังจากหลบหนีมาจากพื้นที่อื่นกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.นะคะจับกุมนางสาวเนตรชนกขอสงวนนามสกุลเขาอายุ 22 ปีค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาค้าบริการเด็กอายุ 16 ปีโดยจับกุมได้ที่หน้าห้องเช่าภายในซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสืบเนื่องมาจากช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้วตำรวจเขาไปขยายผลจากกลุ่มผู้ต้องหาค้าประเวณีเด็กในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งตอนนั้นจับกุมตัวแม่เล้าแล้วก็ช่วยเหลือเด็กสาวจากการค้าประเวณีไว้ได้และสืบสวนสอบสวนจนพบหลักฐานเชื่อมโยงมายังนางสาวเนตรชนก เมื่อเจ้าตัวรู้ตัวนะคะว่าถูกดำเนินคดีแน่แล้วก็หนีออกจากจังหวัดราชบุรีมาเช่าโรงแรมอยู่ในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลายต่อหลายครั้งเพื่อจะหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ แต่ก่อนที่ศาลอาญาจะอนุมัติหมายจับเพียงไม่กี่วันนางสาวเนตรชนกพร้อมกับแฟนหนุ่มก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเที่ยวเวลากลางคืนจนถูกตำรวจในพื้นที่เรียกตรวจสอบเนื่องจากรถจักรยานยนต์นั้นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ถูกยึดรถเอาไว้นะคะนำเอกสารมายืนยันการครอบครองรถพอตำรวจเข้าตรวจสอบประวัตินางสาวเนตรชนกพบว่ามีคดีค้ามนุษย์นะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการขอศาลอนุมัติออกหมายจับจึงได้หลบหนีจากจังหวัดกาญจนบุรีมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอีกนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนนั้นเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่ให้แต่ในที่สุดก็หนีไม่รอดถูกตำรวจติดตามจับกุมตัวได้ในที่สุด สอบปากคำเจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นแม่เล้านำเด็กออกมาขายบริการทางเพศจริงและได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการค้าประเวณีเด็กอีกหลายรายรวมถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่เหลือกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ามาชมข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ตามทุกข่าวทุกความรู้สึกกันต่อค่ะช่วงนี้มาดูทุกข์ของชาวบ้านย่านบางมดนะคะทนทุกข์ทรมานกันมา 9 ปีเต็มๆแล้วทนไม่ไหวในที่สุดก็ออกมาร้องกับสื่อมวลชนนะคะกรณีที่ภาครัฐจะมารื้อถอนสะพานข้ามคลองบางมดแล้วก็โครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั้น
นะคะ
ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะแล้วก็
มี
เอาเสาไฟฟ้าของพวกเขาไปด้วยค่ะ
เอกสารทั้งหมด แล้วก็มีนัยยะที่ระบุว่า
กรณีสะพานข้ามคลองบางมดภายในซอยพุทธบูชา 36 แยก 10 ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดทุ่งครุกรุงเทพ
เขาก็บริจาคที่เส้นนี้ปากทางให้วัด เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ที่ติดกับถนนทางเข้า
เป็นกรณีที่มีข้อพิพาทกันมายาวนาน 9ปีเต็มๆ
พุทธบูชา
ซึ่งแต่เดิมบริเวณนั้นเป็นที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาบริจาคทรัพย์สินและที่ดินจำนวนมากเพื่อสร้างสะพานข้ามคลอง
ถนนเนี่ย ทำมาตั้งแต่ปี 35 โดยการมีการปากทาง คุณสุภัตราไว้
รวมทั้งถนนที่ใช้เข้าออกซอยพุทธบูชา
10 เมตรจากเจตนาของนายบุญเพื่อจะเปิดสะพานพุทธบูชา 36แยก 10ข้ามมาที่สะพานอันนี้แล้วนาย
36 แยก 10 ไปถึงถนนใหญ่และก็ร่วมกันซื้อเสาไฟฟ้า 12 ต้นเพื่อนำกระแสไฟฟ้าและความเจริญเข้าสู่ชุมชน
ได้บริจาค
ก็ตรงนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนอยู่กันหนาแน่นนะคะ รวมทั้งยังมีศาสนสถานซึ่งเป็นมัสยิดของคนไทยมุสลิมอยู่ด้วย สะพานตรงนี้ก็เลยมีความสำคัญอย่างมากสำหรับการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตรงนี้ค่ะ ก็เลยไม่อยากให้หน่วยงานของรัฐมารื้อถอนสะพานออก แล้วก็ไม่อยากให้มองว่าสะพานแห่งนี้จะถล่มลงมาไม่แข็งแรงแล้ว แล้วก็ใช้เป็นข้ออ้างว่าจะต้องรื้อถอนสะพาน เพราะว่ามันดูไม่ปลอดภัย ชาวบ้านมองว่าถ้าหากว่าภาครัฐมีความหวังดีจริงๆ น่าจะมาปรับปรุงสะพานให้ดีขึ้น เช่นถ้ามันต่ำเกินไป ก็มาช่วยดีดช่วยยกสะพานให้มันสูงขึ้นน่าจะดีกว่า จริงๆ เรื่องนี้ย้อนกลับไปในพื้นที่มีข้อพิพาทกันมาตั้งแต่ปี 2558 จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ชาวบ้านยังคงรอคอยความหวังขอความยุติธรรมมันอยู่ โดยรวมแล้วชาวบ้านภายในชุมชนแห่งนี้ เป็นชาวบ้านที่อยู่กันทั่วๆไปอะค่ะ เป็นชาวไร่ชาวสวน แล้วก็อยากจะให้ความเจริญเข้ามาในหมู่บ้านของตัวเอง แต่ความเจริญที่เข้ามาในตอนนี้มันมากเกินไป มันถูกเบียดเบียนจากนายทุนใหญ่ค่ะ ชาวบ้านรู้สึกว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้ง มีนายทุนมากว้านซื้อที่ดินภายในซอยแห่งนี้เยอะเลย เพื่อนำไปสร้างหมู่บ้านจัดสรร แต่พอชาวบ้านไม่ยอมขายที่ให้ก็เหมือนจะบีบพวกเขา โดยใช้วิธีการสร้างรั้วมาปิดซอยเข้าออก ถนน ถอนเสาไฟฟ้าของเขา 12 ต้น ที่เสาไฟฟ้าตรงนี้ชาวบ้านเขาช่วยกันรวบรวมเงินซื้อมานะคะ แล้วก็ยังนำป้ายซอยที่เป็นทรัพย์สินของกทม.ออกไปอีกด้วย มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ยังจะรื้อถอนสะพานเหล็กที่ชาวบ้านเขาช่วยกันรวบรวมเงินกันสร้างมาเพื่อเป็นทางสัญจรเข้าออกด้วยนะคะ เขาก็ถามว่าถ้าปิดทางไปแล้วเขาก็ลำบากไปพอแล้ว ถ้าเอาสะพานออกไปอีก แล้วเขาจะใช้ชีวิตกันต่ออย่างไร ตัวแทนชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าจริงๆเขาเคยไปแจ้งความเอาไว้แล้ว ที่สน.ราชบูรณะตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์
ที่เดือดร้อนณวันนี้
2558 เนื่องจากมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาติดป้ายที่ส่วนบุคคล
ดิฉันขอฝากไว้ว่า ถ้าด้วยความเป็นธรรม
แล้วก็ทำประตูปิดทางเข้าออกซอยพุทธบูชา
ท่านโปรด กรุณา
36 แยก 4 นอกจากนี้ยังได้ต่อรองกับหมู่บ้านให้เปิดเส้นทางให้หน่อย
พิสูจน์สิทธิ์ แล้วตัดถนนเส้นนี้ออกจากชื่อของผู้ที่ซื้อ
แล้วก็มองว่าหมู่บ้านทำผิดสัญญา
ที่ดินแปลงนั้นเมื่อปี 51ออกจาก
ที่ขายที่ดินที่มีถนนอยู่เดิมแล้ว โดยไม่ได้คิดมูลค่าที่ดิน 2 ไร่ที่เว้นเอาไว้เป็นถนนกับตัวแทนหมู่บ้าน
แปลงของเขา แล้ว ระบุให้เป็น
แต่กลับโดนปฏิเสธแล้วก็ให้ชาวบ้านนั้นไปฟ้องร้องกันเอาเอง
ถนนทางสาธารณะสะพานทางสาธารณะ ซอยสาธารณะ ก็จบสิ้นในความอำนาจของหมู่บ้านจัดสรรนี้แล้ว
ต่อมาเจ้าของโครงการหมู่บ้านก็ส่งตัวแทนมาเจรจาค่ะเพื่อขอปิดประตูป้องกันทรัพย์สินก่อสร้างสูญหายโดยบอกกับชาวบ้าน
ข้าพเจ้า ดิฉันก็ขอฝากไว้ ณ ตรงนี้ค่ะ ข
แล้วก็ไม่นานนี้ตัวแทนหมู่บ้านก็มาติดต่อขอซื้อที่ดิน
อให้เห็นใจช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่ชาวบ้านส่วนหนึ่งบอกเขาไม่ขาย
แล้วสจ.ก็ไม่มีสิทธิ์
ก็เสนอเรื่องการ
ที่จะมีอำนาจมาสั่งให้รื้อสะพาน
ทำถนนสาธารณะก่อนที่จะมีการซื้อขายที่ดินให้
อ้างแค่ว่าสะพานพังดิฉันมีรายการ
แต่ชาวบ้านเขาบอกราคาสูง
ขอซ่อมสะพานมาตั้งแต่ปี 59 58
คือหมู่บ้านบอกว่าโอ้สูงขนาดนี้
60ดิฉันมีเอกสารขอซ่อม
ซื้อไม่ไหวนะคะหมู่บ้านก็ยังปฏิเสธการเปิดถนนให้ตลอดมา
ขอทำ ป้ายปากทาง
ตัวแทนชาวบ้านก็เลยไปปรึกษา
ก็ไม่เคยที่เขตจะลงมาดูแลช่วยเหลือพวกเรา
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ไปร้องต่อนายกรัฐมนตรีแล้วก็คสช.
ปล่อยให้ที่ทางรกร้าง ปล่อยให้สะพานโดนทำลายทิ้งไปหน้าปากทางที่
ในตอนนั้น รวบรวมหลักฐานพยานอะไรต่างๆ
คลองลำคอง
แล้วก็
ทำให้พวกเรา
รวบรวมรายชื่อของชาวบ้าน
ลำบากกันมาก ถึงวันนี้เนี่ย
ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรม
9 ปี เดือน
ไปที่คณะกรรมการประสานงานติดตามนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตทุ่งครุก็ไปนะคะ
ย่างมาต้นเดือนนี้ ธรรมดาแล้วเนี่ย เราเนี่ยยอม อุตส่าห์วิ่งเต้นมา 9 ปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
จากนั้นมีการส่งเอกสารจากสำนักเลขาธิการปลัดกทม
แต่ถ้าวันนี้จะมารื้อสะพานเรา ด้วยคำสั่งของสก
ที่เรียกร้องไปยังศูนย์ดำรงธรรม
ซึ่งไม่ได้มีความรู้และไม่สนใจว่า
และสำนักนายกรัฐมนตรี แต่ว่าสำนักงานเขตทุ่งครุก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย
สะพานและถนนอันนี้ มันเป็นใครมายังไงเขาบอกเขาสั่งให้รื้อก็ต้องรื้อ
จนกระทั่งถึง 23 พฤศจิกายน 2558 ก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่โยธามาติดต่อกับเจ้าของหมู่บ้าน
นี่คือคำสั่งของสกในเขต
แล้วปัจจุบันนี้ชาวบ้านยังใช้สะพานเส้นนี้
ให้ยกย้ายสิ่งของที่กีดขวางบนถนน
สะพานเส้นนี้ชาวบ้านยังต้องใช้มอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งนี้
และเปิดประตูให้ชาวบ้านได้ใช้ทางทีนะคะ แล้วก็ทางหมู่บ้านนั้นก็โดนเรียกร้องในเรื่องของการสร้างสันเขื่อนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพื่อวิ่งเลียบ คลองขึ้นถนน คลองบางมด จาก
จนต้องระงับการก่อสร้างด้วย
หมู่บ้านทางฝั่งนี้ ก็วิ่งมอเตอร์ไซค์ข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์จะข้ามสะพานได้มา
กระทั่งสำนักงานเขตทุ่งครุนั้นต้องออกใบระงับการก่อสร้าง
ทุกวันนี้ยังมีการเข้าออก
ก็เลยทำให้เจ้าของโครงการนั้นรู้สึกไม่พอใจ
ยังมีการใช้ถนน ที่เป็นสะพานที่หลงเหลืออยู่
หมู่บ้านเขาก็เลยปิดทางเข้าออกอะค่ะ
ส่วนถนนนั้นไม่สามารถทำ
จนกระทั่ง 15 กุมภาพันธ์ 2559 ก็จนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวัน
ใช้ได้เพราะโดนทำลายไปหมดแล้ว
ก็คือเส้นทางตรงนี้
นี้ก็ปิดอย่างถาวร
ยาวไปถึงสะพานตรงนี้
ชาวบ้านก็ร่วมประชุมกับทางกทมนะคะ
พอข้ามสะพานไปก็จะเป็น
ต่อมาเจ้าของโครงการก็ได้ให้การไฟฟ้า
ก็คือสะพานที่ถูกแยกปิด
อ๋อ
นั้น
ซึ่ง
แต่ปัจจุบันนี้สาย 6แยกปิดไม่มีแล้ว
มารื้อถอนเสาไฟฟ้า 12 ต้นออกโดยให้เหตุผลว่าเสาไฟฟ้าดังกิล่าวนั้น
มีค่ะแต่เขาป ดด้วยต้นไม้ปิดด้วยสะพานพัง
มาตั้งอยู่ในที่ดินของตนเอง ก็เนี่ยแหละค่ะชาวบ้านก็ต่อสู้กันมายาวนาน 9 ปีเต็มๆ
พวกเราไม่สามารถเราต้องการให้ รัฐมาเอื้อ
เบื้องต้นชาวบ้านก็บอกอย่างนี้
ความเมตตาให้กับประชาชน
ขอแค่เอาเสาไฟฟ้ามาคืนเขาได้ไหม
คือ พิสูจน์สิทธิ
12 ต้นมันเป็นเงินของพวกเขา แล้วก็ให้บูรณะสะพานเหล็ก ไม่ใช่มารื้อถอนออกไป เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาหมดหนทางจริงๆ มันจะเป็นที่ตาบอด และเขาไม่สามารถสัญจรไปมาได้อีกเลย ช่วยเห็นใจเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้เราจะติดตามมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อค่ะ พักสมองพักอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ไปเที่ยวกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ Leader Vintage and Cafe เรียกว่าเป็นสุดยอดคาเฟ่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีของโบราณให้โชว์ ให้พวกเราไปชมกันฟรีๆเลยค่ะ อยู่ที่หนามแดงบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี้เอง บรรยากาศของร้านก็เป็นสไตล์คาเฟ่ค่ะ มีอาหารทั้งคาวทั้งหวานมีเครื่องดื่ม ที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปเยอะเลย เขาตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจนะคะ มีของเก่าของสะสมหายาก ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนี่ห้ามพลาดเลยทีเดียว คุณสิริสธรสหสมโชค ผู้บริหารร้าน Leader Vintage and Cafe บอกว่าแรงบันดาลใจก็เกิดจากทางครอบครัวเนี่ยมีของเก่าของสะสมอยู่เยอะ ก็เลยอยากจะเอาออกมาใช้ตกแต่งร้าน เพื่อให้คนอื่นๆได้มาชื่นชมกันบ้างนะคะ มาเรียนรู้ถึงของใช้ของเล่นในอดีต ในแต่ละสมัย ไม่ว่าจะเป็นทีวีขาวดำ ทีวีสีรุ่นแรกๆ เตารีดโบราณ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะคะ รวมไปถึงของเล่นของสะสมอื่นๆ ก็ส่วนมากก็เป็นของสะสมมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ต่อมาพี่ชายก็มาสะสมต่อ แล้วก็ไป กว้านหาซื้อของสะสมที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเกาะอัศวินที่หุ้มขวดโคมไฟโบราณนาฬิกาตะเกียงเช่าพายุ เชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนไม่รู้จักแน่ๆ ส่วนเมนูอาหารค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ คุณอธิการแวสอเหาะผู้จัดการของร้านบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบสั่ง ผัดไทยกุ้งสด ต้มข่ามะพร้าวอ่อนปลาสลิดปลากระพงทอดลุยสวนหมูกรอบคั่วพริกแห้งตำไทยยกครกนะคะ และเมนูในร้านที่เป็น signature ก็มีหมูคั่วพริกแห้ง และปลากระพงลุยสวนค่ะ ทางร้านใส่ใจเรื่องของความสดความสะอาดนะคะ เขาจ่ายตลาดใหม่ทุกวันเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ตบท้ายกันที่ของหวานค่ะ มีเบเกอรี่ homemade ที่ลูกค้าชอบสั่งกันมากๆ ก็คือเค้กลอดช่อง หอมหวานมันนะคะ อร่อยตามแบบฉบับขนมไทย พร้อมด้วยบลูเบอรี่ชีสพาย เครปเค้กชาไทย ช็อกโกแลตหน้านิ่ม สั่งคู่กับชากาแฟ โอ้โห มาทานคู่กันยิ่งอร่อยไปอีกค่ะ เครื่องดื่มยอดนิยมของที่นี่ก็คือ Coffee Vintage ชาไทย Vintage โกโก้ Vintage เรียกว่า Vintage ตั้งแต่ภาพของร้านรวมไปถึงอาหารเลยนะคะ เครื่องดื่มด้วยก็เช่นเดียวกัน ใครสนใจค่ะ ก็เดินทางไปกันได้นะคะ ร้านเขาเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม หยุดทุกวันพุธนะคะ สำรองที่นั่งได้ที่ 065 789 6164 หรือเข้าไปดู Facebook ของเขาก็ได้ Leader Vintage and Cafe นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือทุกข่าวทุกความรู้สึกประจำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา TNA Channel ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องของเรานะคะ แล้วก็ติดตาม TikTok ด้วยก็จะดีมากๆเลยทีเดียว วันนี้ดิฉันศศิชารัตนถาวรพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ